เอ้ย มาหาส้วมต่อดีกว่าแหม ไม่เห็นมีส้วมที่ไหนเลยนะครับ อ้าว นั่นไง เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนายมันม่วงคนดีคนเดิมกันอีกเช่นเคยนะครับผมโดยในวันนี้นะฮะแหมอยู่ในกันใน map เดิมนะผม Skibidi Toilet นั่นเองนะครับวันนี้ก็จะมาหาส้วมเหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรนอกจากการหาส้วมนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมแหมคลิป Skibidi Toilet คลิปที่แล้วนี่ผลตอบรับดีมากนะคนดูเนี่ยเป็นพันเลยนะครับผมแหมขอบคุณนะฮะ สำหรับการตอบรับที่ดีนะผมมีกำลังใจในการทำคลิปขึ้นเยอะเลยเนาะไหน เจิบ นะฮะก็เพิ่งมีเวลาว่างนะครับผมมาอัดคลิปนะฮะเนื่องจากว่า แม่ เพิ่งขึ้นปีหนึ่งนี่กิจกรรมมหาลัยนี่มันเยอะซะเหลือเกินครับบางครั้งยังงงเลยมันจะเยอะอะไรขนาดนั้นวะอุ๊ยอ้าวตกเลยอุ๊ยตกมาเจอส้วมนะฮะ แหมกิจกรรมนั่นนี่นู่นเยอะเหลือเกินนะฮะแถมแต่ละกิจกรรมเนี่ยหลังทำเสร็จนี่โอ้เหนื่อยนะฮะแทบลากเลือดนะฮะคุณผู้ชม โคตรส้วมเดอะซิมสันนะฮะ แหม นะใครที่เพิ่งขึ้นปีหนึ่งนี่ก็จะรู้ดีนะครับว่า ช่วงนี้นี่มันแบบโอ้โห โคตรจะ very ยุ่งนะฮะ ไม่มีอะไรที่จะยุ่งไปกว่านี้แล้วนะครับ แล้วคือกูจะออกไงเนี่ยตอนเนี้ย ลงมาในซอก ไม่นะ ออกมายังไงออกไม่ได้อ๋อ teleport สิครับรออะไรล่ะ teleport จึ๊บเรียบร้อยนะครับ แหม ก็หลังจากที่ไม่ได้เล่นมาหลายวันเนี่ยรู้สึกว่าส้วมเนี่ยมันเพิ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ดูเหมือนคนสร้างแบบนี้เขาแบบมีความ create สูงมากนะในการสร้างส้วมนั่นส้วมนี่ขึ้นมานะฮะคุณผู้ชมแหม นับถือใจเลยนะ create จริงๆนะ เดี๋ยวมีส้วมนี่เห็นไหมเนี่ย part ที่แล้วไม่มีนะไอ้ตรงนี้เนี่ย เนี่ยส้วมใหม่นะฮะคุณผู้ชม แหมคนทำแบบนี้เขาขยันอัปเดตจริงๆนะฮะอุ้ยติดติดติด ติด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 โอเคงั้นเหมือนเดิมดีกว่าคุณผู้ชมไป Factory ดีกว่า นะ ไปตรวจดูนะฮะว่ามีตรงไหนบ้างนี่มี cameraman อยู่ตรงนี้ โดดสิ จึ๊บ อ้าว อ้าวกูเก็บกล้องกูได้จอยโอเคขอบคุณครับ เอ้ยอันนี้เก็บไม่ได้ไม่นะอันนี้ เปิดไปมีอะไรครับโอ้ มีสิ่งที่เรียกว่าส้วมทองคำยังไงล่ะ robot ส้วมหุ่นยนต์ เอ้ยนี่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  จึ๊บ เคเครื่องซักผ้า ทีนี้ขึ้นไงล่ะครับ เหมือนเดิมเลยครับ teleport factory จึ๊บเรียบร้อยนะฮะ ไม่ใช่ตรงนี้ดิตรงไหนว่านี่อันนี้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  electric crop มันไม่ถึงอ่ะ ทำให้ถึงวะ เดี๋ยวลองแล้วกันนะฮะคุณผู้ชม ชึบสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคโอ้มีส้วมตรงนั้นด้วยนะฮะไปเก็บกันหน่อยดีกว่า เดี๋ยวตรงนั้นก็มีนี่ เดี๋ยวนะ คือผมว่าตรงนี้เราจะขึ้นได้นะฮะคุณผู้ชม มันก็ที่เดิมเหมือนที่เรามานี่หว่าโถเอ้ย แหม่ จึ๊บอ่ะเอ้ย เอา อีหยังวะ teleport เหมือนเดิมนะเราจะไม่เดินไปเด็ดขาดนะคุณผู้ชม เหนื่อยนะ ชึบ ไหนส้วม เจ้าส้วมน้อยมาหาข้านี่มา อย่าเหยียบโดนสีฟ้าๆนะ เอ้ยโดนอีกแล้ว ปะโถเอ้ยอะไรวะ แหมนะฮะสำหรับผู้ชมคนไหนนะที่กำลังเล่นแมปนี้และตามหาส้วมอยู่ก็ดูคลิปผมได้เลยนะ มาเก็บส้วมไปพร้อมๆกับผมนี่มาผมไม่บอกหรอกอยู่ตรงไหนบ้างมาเก็บพร้อมผมนะฮะ ดูไปเก็บไปนะฮะผู้ชม จึ๊บจึ๊บเอาอีกแก เฮ้ย มาซิงกึบแถวะ อี อะไร แล้วป้ายแม่งเขียนโฟนนะพอเดินเข้าไปแม่งเป็นจรวดคืออะไรวะ โอเคจึ๊บ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห กูตายสักกี่รอบ ไม่คุณต้องได้ผู้ชมความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นนะฮะผู้ชม ชึบ เอ้ยเอาอีกแล้ว อะไรวะ ไม่เอาไม่ยอมแพ้นะฮะคำว่ายอมแพ้คืออะไรนะฮะผู้ชม ไม่รู้เหมือนกันนะยอมแพ้คืออะไรยอมแพ้ คือ ยอมแพ้คืออะไรคิดมุกไม่ออกนะฮะผู้ชมตัวทีนะฮะ กำลังคิดมุกอยู่เลยเมื่อกี้นี้ จึ๊บ เรียบร้อย เฮ้ย ห้องน้ำไม่รู้อ้าว ชอหอแล้วห้องน้ำอะไรวะหน้าตาเหมือนเฮเซนเบิร์กเลยนะฮะไหน กดตรงไหนนะลืมมอฟนี่ไง โอเค ไหน เฮ้ย หวัดดี Say my name สำหรับใครนะฮะที่ไม่รู้จักนะฮะมี มันเป็นซีรีส์นะครับผมซีรีส์เรื่อง Breaking Bad นะฮะแหม Say my name ไอ้หนุ่ม Say my name ไอ้นี่ไม่คุยกับเราปะโถเอ้ยยิงซะแล้วสวัสดีครับ Say my name เฮ้ เอ้า ไม่โดนอะไรเลยไม่นะเฮเซนเบิร์ก ถอยไปหน่อยแม่ Breaking Bad นะฮะแหมเหมาะกับการเอาไปทำปกคลิปซะเหลือเกินนะฮะคุณผู้ชม สวัสดีเราแฟนๆ Breaking Bad นะครับ Skibidi dom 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 yes yes นะฮะสำหรับ Breaking Bad นะก็สำหรับใครที่ไม่รู้จักนะผมเชื่อว่า กลุ่มหลายๆคนเนี่ยนะหรือในที่นี้อาจจะยังไม่รู้จักหนังหรือซีรีส์เรื่อง Breaking Bad เนาะ ก็เป็นซีรีส์นะผมอย่างหนึ่งนะที่เกี่ยวกับ การจะพูดว่าไงดีเกี่ยวกับการคุกนะฮะคุกในที่นี้ไม่ใช่คุกที่เป็นอาหารนะแต่เป็นสิ่งเสพติดทั้งหลายแหละนะคุณผู้ชม สำหรับเด็กคนไหนนะที่อยากดูไม่แนะนำให้ดูนะครับเพราะว่า ค่อนข้างที่จะเรท18บวกพอตัวนะครับคุณผู้ชมมียามีสารเสพติดอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องนะแต่ย้ำว่าไม่ใช่สารเสพติดจริงนะเพราะมันเป็นหนังเป็นไม่ใช่หนังสิเป็นซีรีส์นะผม ยังมา7ซีซั่นนะฉายอยู่ใน Netflix นะฮะ สำหรับใครที่โตแล้วก็สามารถไปดูได้นะครับสำหรับใครที่อายุยังไม่ถึงอย่าเพิ่งไปดูนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นเรท18บวกนะฮะ จุ๊บจุ๊บเอ้ยเดี๋ยวโทรบาร์มันจะมีที่ให้ทุบอยู่นี่ใช่ไหมแต่ว่าเราทุบไปแล้วอะเด็กแหม นั่นส้วม แบบนี้เราตามหาส้วมอย่างเดียวเลยปกตินี่ตามหาแต่ส้วมนะ แต่เดี๋ยวนี้มีทั้งเครื่องซักผ้ามีทั้งกล้องมีทั้งอะไรนะ ผมก็ยังขึ้นไปเอาไอ้นั้นในนั้นไม่ได้อยู่ดีนะเว้ย โอเคว่าเราต้องขึ้นไปชั้นบนแล้วเราก็กระโดดลงมา ลองดูแล้วกัน นี่จุ๊บ อะไรวะ เพื่อนโทรศัพท์โบเซล อะไรอ่ะ ภาษาหาอะไรของมันวะ ฟังไม่ออกนะฮะคุณผู้ชม โอ้ยเดี๋ยวปีนสิคุณพี่ โอ้ยนี่มีห้องน้ำตรงนี้อยู่ ตรงไหนคือด้านหน้าวะ ไม่ตรงนี้ไม่ใช่ด้านหน้าลูกอยากขึ้นไปด้านหน้าไปยังไงวะ คุณพี่ผมอยากไปด้านหน้าครับ ผมไปยังไงอะ ผมอยากออกด้านหน้าเนี่ยตรงเนี้ย มันน่าจะขึ้นไปได้อีกชั้นหนึ่งนะคุณผู้ชม น่าเสียดายนะฮะ โอเค แล้วลิฟต์อะ เราจะขึ้นไปไงอะทั้งนั้นอะ โดดขึ้นไปเหรอ ไม่ได้มันติด ติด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  จึ๊บโอ้ยติดโอ้โห โดดไม่ได้ทีนี้ ว้าย ตกโลก ให้ตายเถอะนะฮะเดี๋ยวเราสุ่ม teleport นะครับไป teleport ที่ war zone แล้วกันนะดินแดนแห่งสงคราม war zone สวัสดีครับ คุณ นี่ไม่ใช่โถส้วมนะนี่มันแบบห้องส้วมเลยแหละนะฮะ Skibidi ห้องส้วมนะฮะ ไหนตรงนี้แถวนี้มีหรือไม่ ผมว่าคลิปนี้จะมีอะไรเยอะแยะให้เราโอ้มีจานดาวเทียมแมนด้วยนะฮะคุณผู้ชม แบบนี้จะพัฒนาไปไกลแล้วนะแหมมากกว่า ไอ้คนผลิตไอ้คนที่เป็นแบบ จุดกำเนิดของไอ้คำว่า Skibidi อีกนะฮะคุณผู้ชมพัฒนาไปเรื่อยเลยนะครับมี ทั้งแบบจานดาวเทียมแมนนะฮะ คนที่ทำ Skibidi หรือคนที่เขาทำแบบ อะไรวะหนังที่เป็นแบบ แอนิเมชันหรือจะพูดว่ามันเป็นแบบ มหากาพย์แล้วกันนะมันเป็นมหากาพย์ของหนังนั่นนี่นู่นนะจริงๆยังไม่ถึงตรงนี้เลยนะ เอาตรงมาแค่ TV Man ก็ดีใจแล้วนะ แหม ไปติดตามมันได้นะคุณผู้ชม Skibidi จะเป็นแบบเวอร์ชันแบบโคตรจะมหากาพย์นะฮะ แล้วคือกูจะขึ้นยังไงตอนเนี้ย ขึ้นนี้เหรอไม่ได้เว้ย ขึ้นนี่เหรอไม่ได้ ตรงไหนวะ ถ้าให้ขึ้นไปด้านบน ไม่ได้อยู่ดียิ่งขึ้นตรงนี้ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ มีแต่ต้องขึ้นตึกตรงนี้ซึ่งการที่เราจะขึ้นตึกตรงนี้นั้นเราต้องไปที่ใดกัน คุณผู้ชมมาตามผมมาฮะผมจะนำพาคุณผู้ชมขึ้นตึกนะฮะคุณผู้ชม นะเอาตามตรงแค่เดินตามหายังยากเลยนะ จะพาผู้ชมขึ้นซะแล้ว ว้าย คนไฟฉาย <coughs> เสียงค่อยมีนะฮะคุณผู้ชมที่จริงก็มีแหละแต่ว่า มันเสียงไม่ออก เสียงสูงไม่ได้แล้ว นะสงสัยต้องดื่มน้ำนะแต่ว่าไม่ดื่มหรอกนะ ไว้อัดคลิปเสร็จค่อยดื่มนะฮะ โอเคเราต้องไปหาส้วมตรงไหนอีกหนา ตรงนั้นหรือไม่ ไม่มีเราจะเดินตรงนี้ไปเรื่อยแล้วกันจนกว่าเราจะ เจอสถานที่ที่มันดีจุ๊บเอ้ยโอ้โหตรงเนี้ยแหม หีเดี๋ยวขึ้นก่อนจุ๊บโอเคครับ งั้นเราจะไปในอีกทางหนึ่งนะฮะจึ๊บ หุย ที่มันอ้าวไอสัตว์เอ้ย TV Man ร่างทองกู อยากเห็นซะหน่อยเพื่อนไปหา TV Man ร่างทองเจอที่ไหนอ่ะอยากได้บ้างอ่ะ ที่มันปลดล็อก skin ทองคำนะฮะโคตรจะสุดยอด TV Man โอเคงั้นเราจะขึ้นตรงนี้เราโดดไม่ถึงนะ โอเคเราโดดถึงอยู่แต่ว่ามันติดโอ้ติด มันติดเพราะงั้นเราจะไม่เลิกลดละความพยายาม ถอยไปถอยไป นายอย่าเพิ่งมาหลอกเราเราไม่มีอารมณ์ เขาเรียกว่าอารมณ์บ่อจอยเรา ต้องการที่จะ ไปตามหาห้องน้ำ เอาห้องน้ำมาให้เราเดี๋ยวนี้ เพราะเราปวดมากๆเราไม่ไหวแล้ว ไม่ใช่งั้นไม่งั้นล้อเล่นล้อเล่น นะ โอเคอันนี้น่าจะไปได้อยู่จึ๊บโอเค จึ๊บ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  โอเคงั้นเรามาดูกันแล้วว่าสามารถไปไหนต่อได้บ้างนะฮะนั่นน่ะตรงนั้นมันมีนะแต่ว่าเราไปยังไงวะ คือมันก็มีนะ มีทางแค่โดดแบบขึ้นไปตรงนั้นเท่านั้นน่ะ มันถึงจะขึ้นไปได้เนี่ยถ้าขึ้นไปได้เนี่ยเอาได้2อันเลยนะ แต่ว่าจะขึ้นตรงนั้นยังไงก่อน เอ้ยโอ้โห อะไรวะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะฮะ จึ๊บจึ๊บเรียบร้อยชึบไปแล้ว อย่าเข้ามาใกล้ หลบไปหลบไปหนุ่ม อย่ามาสู้กับพี่มันม่วงเลยเพราะพี่ไปอัพกล้ามมาแล้วแต่ก่อนที่พี่หอมหอมหอมก็มาผอมสิไม่หอมผอมกระร่องกองแก๊งตอนนี้นี่คือกล้ามเป็นมัดๆนะ จึ๊บเอ้ยเนี่ยมันไปยังไงวะโอ้กูหาอื่นก่อนก็ได้วะ โอเคงั้นเราลองวิ่งไปแถวๆนี้ดูนะครับ ไม่ดีกว่า มันไม่มีที่แล้วอะหรือว่าแมงอัปเดตไม่ไอ้นั่นวะ คือไอ้จุดที่ผมเคยไปหาพอไปดูแล้วมันยังไม่มาแสดงว่าเขาน่าจะเพิ่งอัปเดตไม่เท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมแต่บางจุดที่เราไปหานะมันก็ยังมีเหมือนเดิมนะ อยู่ดีไม่ใช่มีเหมือนเดิมดิมันก็มีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะเรื่อยๆเดี๋ยวจะลองหาในที่ที่เราสามารถที่จะไปหยิบได้แล้วกันนะ Toilet Only อุ้ยโอ้โหได้เยอะเลย อะไรวะเฮ้ยริก อย่าบอกนะ เฮ้ย Keyboard Man หรือ Piano Man ที่เป็นคีย์บอร์ดมากกว่าไม่น่าใช่เปียโนห้องน้ำเกม ไม่นี่อะไรอ่ะ อุ้ยกดเปิดได้ไหน อ๋อโอเคด้านนอกนะ เราจะขึ้นไปดูซักหน่อยนะจ๊ะ ขึ้นไปครับ จึบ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 อุ้ยติดติด ชึบชึบถอยไป อย่ามาขัดขวาง ชึบชึบ เขาเห็นมาเห็นเราแล้วอ่ะ โอ้ยติดอ่ะ นึงนี้ก่อนขึ้นก่อน ไหน นักวิทยาศาสตร์ห้องน้ำ เขียนดูเหมือนว่ามันจะอยู่ใต้นี้ใต้นี้โอ้เสียงหาย โอ้ตาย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  ให้ตายเหอะเสียงหายบ่อยเหลือเกินนะฮะคุณผู้ชม electric นี่คืออะไรอ่ะ อูด้านในมีนั่นเดี๋ยว เราต้องการอันเนี้ย เอ้ยโอ้ นี่ก่อนนี่ก่อน นะฮะ จุ๊บ เดี๋ยวจุ๊บจุ๊บ อ่ะ เอ้ยโห อะไรวะกูจะกดปุ่มกระโดดกูก็กระโดดไม่ได้ไอ้บ้าเอ้ย อย่า อีให้ข้าได้กดเนี่ยมันกูตอนนี้กูกดได้ไหมตอนกูโดดลงไปกูกดไม่ได้อ้า เฮ้ย โอ้เป็นไรวะ เฮ้ย เมื่อไหร่เขาจะ ดู อยากปรับปุ่มให้มันใหญ่ๆอะมันขัดใจอะ มันมีปุ่มที่ใหญ่กว่านี้แล้วหรือไงวะ เอ้ยโอ้โหกูยังกดไม่ได้เอ้ยปิดอีกโอ้ไม่นะอย่า จุ๊บจุ๊บเอ้ยติดโอ้ เอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ยมาแล้วอ่ะ เฮ้ยไปอยู่แล้ว อุ้ยติดตรงนี้ติดติดติดอ้าว เฮ้ยมึงกดชักโครกเอาตัวเองลงไปดิไอ้มันม่วงมึงอ้อมไปด้านหลังแล้วกดชักโครกไปจะได้ลงไป นะฮะน่ารำคาญเหลือเกินไอ้พวก Skibidi พวกนี้ นะครับกูก็แค่ต้องการกล้องให้กล้องกูเถอะนะ ทีงั้นเราเตรียมกดนะครับคุณผู้ชมเอ้ย เอาแยะเอาแยะเอาแยะเอ้ยเอ้ยอ้า เราจะไม่ละความพยายามคุณผู้ชม เราต้องได้นะฮะ พูดเหมือนเมื่อกี้เลยเดี๋ยวสรุปกูว่ายังไม่ได้อยู่ดีให้ตายเถอะ นี่ จึบจึบ จึบเอ้ยติดโอ้ยอย่าเพิ่งติดโอ้ยติด อย่ามาติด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 ตอนนี้ อย่ามาติดตอนนี้นะมันไม่ใช่เวลาเข้าใจไหม กูแค่ต้องการไอ้เนี่ย ให้กูเถอะว้า เฮ้ ไม่ได้สักที ว้า ขึ้นโอเค เอ้ยเนี่ยมันไม่ได้อ่ะโอ้กูไปทางนี้ก็ได้ไปช่างแม่งกูไปละบ๊ายบายอ้าว เอ้ยอย่ามาโกงกันเขากำลังจะเข้าในที่กบดานเองจะมาหลอกข้าอย่างนี้ไม่ได้เข้าใจไหม อี กูจะได้ไหมเนี่ยคลิปเนี่ยมันจะมีสาระอะไรไหมนอกจากกูมาเดินตามหาส้วมเนี่ย จึ๊บจึ๊บ ว่ามันมีวิธีเอาอย่างอื่นที่มันนั่นกว่าวะเนี่ยมันกดไม่ได้อ่ะ อี ให้ตายเหอะ กูจะ บ้าตายเหลือเกิน งั้นเราเข้าไปในช่องอันนั้นก่อนดีกว่ามั้ง เราเข้าไปดูในช่องนั้นก่อนว่ามันมีอะไรหรือเปล่า นะฮะเพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรแล้วเราจะเดินเข้าไปดู นะ อ๋อ ข้างนอก ข้างใน โอเค เอ้ยเนี่ยมันไม่กดไม่ได้อ่ะ โอ้ย เหี้ยเอ้ยเล่นโทรศัพท์แม่งลำบากลำบาก โอ้ตาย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  เนี่ยมันกดไม่ได้อ้ายอย่าเข้ามา ผมสอนคำพูดผมจะไม่สู้แล้วผมไปที่อื่นดีกว่านะฮะคุณผู้ชม Big Toilet Big Toilet แล้วกันนะ Big Toilet Big ได้แค่นี้เหรอลูกขอ big big กว่านี้ได้ไหม เอาแบบใหญ่ๆบึ้มๆเลย นะฮะ ตรงนี้มีอะไร มีอะไรไหม มีห้องน้ำยังไงล่ะมานี่เลย ติดติดอุ้ยซิมสันคุณพ่อ จึ๊บจึ๊บซิมสันแบบโอ๊ยโอ๊ยไอ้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 จับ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 โอเค จึ๊บ เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวหาอีกสัก 2-3 อันก็จะจบคลิปแล้วนะครับคุณผู้ชมจึ๊บจึ๊บไหนลองหาซิปีนไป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  จึ๊บจึ๊บโอเคเราจะขึ้นทางนี้แล้วกันรถ โอ้เสียงหายหมดแล้ว ต้องดื่มน้ำ เฮ้ยเอา เฮ้ย ให้ตายเถอะใจยะวะ เราจะไม่หัวร้อนกับอะไรอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมบอกเลยนะ เรื่องแค่นี้มันขี้ประติ๋วนะสำหรับนายมันม่วงเพราะว่าเขาความอดทนสูงมากครับคุณผู้ชม จึ๊บ ไม่ถึงแน่นอนตรงนี้เราไปทางนี้แล้วกัน จึ๊บ จะไปจึ๊บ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  โอเคด้านบนไม่มีอะไรด้านล่างไม่มีอะไรนะครับแต่ว่ามันมีตรงนี้ เราเห็น แล้วให้โดดไปแล้วหยิบ โดดไปดิ โอเค อะไรอ่ะ จีโนม อ๋อ จีโนม โอเค อ๋อน้องโนมหรืออะไรอย่างงี้นะฮะ ได้ จึบจึบจึบเดี๋ยวเราเก็บอันนี้ เพราะว่าเราเหมือนเราเห็นอะไรบางอย่างนะตกแยะ อะไรวะ ตกอยู่นั่นนะ ตกอยู่เรื่อยๆนะฮะคุณผู้ชม เห็นไหม จึบจึบจึบเดินไป จึบ อึบอึบอึบเอ้ยเอ้ยโอเค จึบ เราจะไปตรงนั้นยังไงวะ เดี๋ยวเราเดินมาตรงนี้ก่อนก็ได้ โอเคครับ TV Man เอ้ย ไม่ใช่ อะไรวะ Red Light Man นะฮะ Red Light ไฟจราจรแมน คือเราจะไปเก็บอันนั้นยังไงวะ ให้กระโดดลงมาเหรอ มันมาไม่ได้นะ จะไปยังไงครับคุณเพ่ มันโดนไม่ถึงนะ เนี่ย นี่ ให้ตายเถอะ เหนื่อยเหลือเกิน
เอาเลยครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะฮะที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกับนายมันม่วงคนนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนในมาดของ The Rock นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้ะเจี๊ยบเจี๊ยบ